สวัสดีจ้า หมอแคนอุ้มเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิมาสับลิ้นเนาะจ้ะเฮ็ดปี่ภูไทคือเก่าแต่ว่าก่อนอื่นเฮาสิไปสับก็ต้อง ใส่ สิ่วเนาะจ้ะสิ่วสิมีสองขนาดที่เฮาสิใส่กันก็คือสิ่วสับ ลิ้นแล้วก็สิ่วตัดหัวมันเนาะจ้ะก่อนเฮาสิไปสับก็ต้องมาฝนซะก่อนเนาะจ้ะฝนนั่น ใส่หินหินอ่อนเนาะจ้ะซึ่งจะเป็นหินอยู่นำภู ที่ อ่าเฮาไปซื้อมา จะจะแตกต่างกับหินที่เฮาใส่ทั่วไปเนาะจ้ะมันจะมีความละเอียดกว่ากันเลยจ้ะ ความละเอียดก็จะแตกต่างกันกับหิน อีกลักษณะหนึ่งที่เฮาใส่ตามครัวเรือนเนาะจ้ะซึ่งก็ถือว่า ใส่ดีจ้ะพี่น้องถ้าเป็นหินแบบนี้เนาะจ้ะเหมาะ มากสำหรับงานช่างงานที่เฮาใส่ เฮ็ดปี่เฮ็ดแคนจังซี่เนาะจ้ะฝนมีดฝนสิ่วเข้าดีดีจ้ะพี่น้อง อ่าเฮาก็สิฝนจ้ะมันคมแล้วก็สิไปสับเนาะจ้ะต่อไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการสับกันจ้า อันนี้ก็จะเป็น ทั่งเนาะจ้ะทั่งที่ใส่สับลิ้น อ่า สิเป็นลูกสูบเนาะจ้ะ หาได้ทั่วไปตาม ร้าน ที่เพิ่นเป็นสร้างเนาะจ้ะเป็นลูกสูบเป็นหยังคือต้องเลือกใส่ลูกสูบปกติจ้ะเพราะว่ามันจะบ่ได้กิน กินอ่าเวลาเฮาสับสิ่ว กินคมสิ่วเนาะจ้ะจะบ่ได้กินคมมันมันสิเป็นมันจะนุ่มเนาะจ้ะก็สิบ่กินคมสิ่วอ่าก็เลยเลือกใส่ทั่งเนาะจ้ะทั่งที่เป็น ลูกสูบรถจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ ลิ้นเนาะจ้ะก็คือเป็นลาบเป็น เงินที่เฮาไปตีมาแล้ว แล้วก็มาสับออกเนาะจ้ะรีดออกมาจะเป็นแผ่น พอเหมาะสำหรับสับลิ้นเนาะจ้ะก็คือ เป็นเงินที่เฮาไปตีแล้วเนาะจ้ะอันนี้เฮาเตรียมไว้สองเส้นเนาะจ้ะที่จะสับในมื้อนี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการสับเนาะจ้ะก็ต้องมีค้อน ค้อนน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่ค้อนใหญ่เพราะว่า ต้อง ใส่ตีค่อยๆเนาะจ้ะเวลาสับ ถ้าเฮาสับแห้งเกินไป เดี๋ยวลิ้นมันสิห่าง เนาะจ้ะอ่าวิธีการสับก็บ่ยากเด้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดนิดนึงเนาะจ้ะ ก็สิวางสิ่ว กับแผ่นที่เฮาไป ตีไว้แล้วไปรีดไว้แล้วเนาะจ้ะ อ่าเวลาสับเพิ่นก็สิบอกว่าค่อยๆสับ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเวลาเฮาสับออกแล้ว แต่ว่าก็อย่าไว้ให้มันสอดคักเนาะจ้ะเพื่อเฮาสิไป อ่าขัดอีกเนาะจ้ะแล้วขัดแล้วก็ไปสางให้มันอ่อนที่ดินได้อีกเนาะจ้ะอันนี้ก็คือหนึ่งลิ้นที่สับออกมาแล้ว เดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งบัดทาต่อไปเวลาตัดหัวมันเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะสับต่อไปให้มันได้หลายๆลิ้นซะก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือลิ้นที่เฮาสับแล้วเนาะจ้ะเส้นนี้ก็สิได้อยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองลิ้นเนาะจ้ะอ่าต่อไปบัดนี้วิธีการ สิสับเนาะจ้ะแล้วก็คีน คีนมันขึ้นมาแล้วก็ตัดหัวเนาะจ้ะซึ่ง วิธีการเฮาก็ต้องใส่มีดเนาะจ้ะใส่มีดในการคีนมันขึ้นมา อ่าก็สิเป็นคีนแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยๆคีนเนาะจ้ะ ก็สิคีนไป ให้มันครบทุกลิ้นจ้ะอันนี้คีนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็ต้องใส่ซิว อีกอันนึงเนาะจ้ะตัดหัว เนาะจ้ะซิวตัดหัว ทีนี้ก็คือเราต้องเฮ็ด การ ตัดหัวแบบนี้เนาะจ้ะ ตัดหัวแบบนี้เลย ต้องค่อยๆสับเนาะจ้ะถ้าเราสับแห้งมันก็สิ ขาดออกไป ก็สิสับประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่อยๆเตาะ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  สับหัว แต่ละอันแต่ละอัน ค่อยๆสับไปเนาะจ้ะ อืม สับแห้งก็บ่ได้เด้อจ้ะเดี๋ยวมันจะขาดออกทางข้างเนาะจ้ะเราต้อง ค่อยๆสับ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ก็คือลิ้นที่ พร้อม ในขั้นตอนต่อไปก็คือการไป คัดเนาะจ้ะใส่ไม้ซาขัด แต่ว่าเราต้องสับ ให้มันแล้วทั้งสองฝั่ง สับไปสับไป ก็สิ มื้อนี้ก็มีออเดอร์ประมาณสิบสามเหลาสิบสี่สิบห้าเนาะจ้ะ ก็สิมีปีที่ส่งแก้ไขนำ ที่เพิ่นว่ามันเป่าบ่ดังเนาะจ้ะก็ มีเหตุหลายเหตุปัจจัยที่เฮ็ดให้มันบ่ดัง นี่เนาะจ้ะ ก็จะได้ ประมาณนี้เลย นี่เรียบร้อยนะจ๊ะก็คือลิ้นที่เราสับไปนะจะได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดดิ้นเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวเราสิไปคัดจ้ะพี่น้องมาที่นี่